ครับก็สวัสดีเพื่อนๆ t.n club ทุกท่านนะครับ ก็พอดีเพื่อนสมาชิกสอบถามเข้ามานะว่า ลำทองเหลืองจะดูแบบไหน ว่าอันไหนหัว อันไหนท้าย อันไหนคือทางเข้าทางออกนะครับ อันนี้พูดใน ลักษณะปกติก่อนเนาะก็คือ ลักษณะปกติของลำทองเหลือง โดยที่มันออกจากค่ายนะครับ มันจะมีรังเพลิงนะครับ กล้องมันจะไม่โฟกัสเนาะ อันนี้เขาเรียกคาวปากลำนะครับ ไม่ใช่รังเพลิงนะแต่รังเพลิงมันจะลึกเข้าไปหน่อยหนึ่งเนาะ กล้องมันไม่โฟกัสเนาะ แล้วเราจะรู้ได้ไง ก็เอาลูกแหย่ดูเลยนะครับ ถ้าเป็นด้านรังเพลิงนะครับ หัวลูกมันจะเข้าได้เนาะบางค่ายเขาอาจจะลึกกว่านี้ก็ได้ อาจจะเข้าสุดก็ได้ บางค่ายอาจจะเข้าน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าหัวลูกมันจะเข้าได้เนาะสำหรับ ฝั่งทางเข้านะ อันนี้ในลำปกตินะครับ ถ้าด้านหัวมันจะเข้าไม่ได้นะครับ นี่นะครับ มันจะจุ่มแค่ตรงที่เขาคาวปากลำมานะครับ นี่นะครับ มันจะจุ่มนิดเดียวเองนะครับ ถ้าฝั่งที่รังเพลิง มันจะเข้าได้นะครับไอ้ตรงรังเพลิงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับค่ายเนาะว่าเขาจะทำลึกทำตื้นนะครับ แต่ส่วนมากเขาจะทำ ทำไว้ทุกค่ายนะครับแล้วทีนี้ เกิด รับต่อจากเพื่อนมา แล้วมันไม่รู้ฝั่งไหน ฝั่งเข้าฝั่งออกนะครับ อันนี้เอาพูดถึงลำเต็มนะ ถ้าลำสั้นๆอย่างเงี้ย มันจะ มันจะสังเกตยากนะ ถ้าเป็นลำเต็มนะครับ เราก็เอาลูกใส่ไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้ตัวนี้ดันนะ โดยปกตินะครับ ครึ่งลำช่วงปลายนะครับ เกลียวมันจะวนเยอะกว่าช่วงต้นอยู่หน่อยนึงนะครับ เราจะสังเกตยังไง เราก็ใช้แบบนี้นะครับ อย่างที่ผมเคยทำเนาะ เราก็เอาเนี้ยดันเข้าไป สมมุตินะ ใส่ลูกไปแล้ว แล้วเราดันนะครับ แล้วก็สังเกตตัวเนี้ย ว่ามันวนไปกี่รอบระหว่างถึงครึ่งลำกับครึ่งครึ่งลำปลายว่ามันวนไปกี่รอบนะครับ ให้สังเกตตัวนี้เอาเนาะ มันอาจจะต่างกันนิดหน่อยอ่ะ มันก็ต่างกันไม่เยอะนะ อาจจะต่างรอบสองรอบนะครับ แล้วแต่ค่ายที่ผลิตแต่ส่วนมากนะครับ ช่วงปลาย มันจะหมุนเยอะกว่าช่วงโคนอยู่นิดนึงนะครับ อันนี้วิธีสังเกตนะ แล้ว ถ้าไปเจอ แบบ โคนก็เท่ากันปลายก็เท่ากัน ก็คือสมมุติเรานับรอบแล้วมันได้สามรอบช่วงนี้ ช่วงปลายมันก็ได้สามรอบ อันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะครับ อันนี้ก็ต้องเดาเอานะครับ ถ้าเป็นผมผมก็คงเดาเอา เพราะว่าถ้ามันหมุนเท่ากันตลอดลำก็แสดงว่าเราใช้ฝั่งไหนมันก็ไม่มีผลนะครับ ก็ลองไปตรวจเช็คดูเนาะก็สำหรับเพื่อนสมาชิกที่ทักมานะ แล้วก็มีท่านหนึ่งเขาบอกว่าลำลำเหล็กแปดมิล เขาอยากจะยัดเบอร์สามได้ไหมมันก็ยัดได้นะครับ เพราะว่า เบอร์สามกับเบอร์สองโตนอกมันเท่ากันนะครับ มันจะต่างกันแค่รูนะครับ มันจะต่างกันแค่รูเนาะเบอร์สองกับเบอร์สามนะ ด้านนอกเท่ากัน ถ้างั้นลำแปดมิลสามารถยัดได้เลยไหมก็ยัดได้เลยนะครับ ส่วนวิธียัดนะครับ ผมก็เคยทำคลิปอธิบายไว้เนาะใน ในช่วงปีที่แล้วนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าผมลงไว้ในคลิปไหนมันก็สี่ร้อยกว่าคลิปแล้วเนาะมันก็ลืมนะ ก็ลองไปเลื่อนหาดูเนาะสมมุติว่ายัดอยู่ในลำเหล็ก บางคนยัดเข้าไปในลำเหล็ก สมมุตินะยัดเข้าไปในลำเหล็กแล้วก็ทำตำหนิแล้วก็เจาะรูนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ไม่ดีนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราจะชักออกเนี่ย มันจะออกไม่ได้เนาะมันจะติดขี้ติดอะไรที่เราเจาะเราจะเก็บรายละเอียดก็ไม่ได้นะครับ วิธีการก็คือให้สอดเข้าไปในลำเหล็กก่อนนะครับ แล้วมันจะมี รูลมขึ้นของลำเหล็กนะครับ เราก็มาร์กไว้ก่อนทำตำหนิไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ถอดมาเจาะที่ด้านนอกนะครับ พอเจาะเสร็จเราก็เก็บรายละเอียดอะไรให้เรียบร้อย แต่ง แต่งช่วงขี้ช่วงอะไรให้มันเรียบร้อยแล้วเราค่อยยัดไปนะครับ แล้วก็ใช้ตัวหนอนล็อกเนาะถ้าเป็นลำเหล็กแปดมิลถ้าไม่อยากใช้ตัวหนอนกดก็ใช้หยอดกาวร้อนก็อยู่นะครับ เมื่อก่อนนี้เขาก็ ไม่มีตัวหนอนกด ก็สมัยก่อนก็ใช้กาวร้อนหยอดกันมันก็อยู่นะครับ เพราะฉะนั้นที่ถามมาว่าลำเหล็กยัดลำเบอร์สามได้ไหมก็ตอบว่าได้นะครับ ส่วน อันไหนทางเข้าทางออกก็ให้สังเกตรังเพลิงนะครับ ถ้ามันไม่มีก็ใช้แบบนี้นะครับ แต่ต้องให้ยาวกว่านี้หน่อยเนาะถ้ามันเป็นลำเต็มนะ อันนี้มันไม่พอนะ แต่ไม้แขวนเสื้อมันสามารถดัดได้ยาวถึงดำลำเต็มนะ อันนี้ผมตัดมาแค่เอามาอธิบายกับลำสั้นๆนะ ก็โอเคนะครับ ติดขัดปัญหาตรงไหนก็สอบถามมาได้เหมือนเดิม ตอบช้าตอบเร็วบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ ลูกตอก ก็ยังมีขายอยู่นะครับ แต่ใน Lazada ก็โดนปิดไปแล้วเนาะก็จะอยู่ใน Shopee นะครับ ก็พิมพ์ว่าตลับอลูมิเนียมเบอร์สองใน Shopee นะครับ ใน Shopee มันยังไม่เคยปิดเลยนะครับ ก็เพราะฉะนั้นอยากฝากเพื่อนพี่น้องสมาชิกนะครับ ก็ ฝากร้านเล็กๆใน Shopee ด้วยนะครับ ใน Lazada นี่รู้สึกว่าจะโดนปิดไป เกือบยี่สิบรอบแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากลูกตอกร้านเล็กๆด้วยนะครับ ก็ฝากไปอุดหนุนกันด้วยเนาะอยู่ในแอป Shopee นะครับ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจบเพียงเท่านี้นะครับ ตอบช้าบ้างตอบเร็วบ้างยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ก็ไปนะครับ